สวัสดีด่าน map BROOKHAVEN ไปกันเลย
ใช่จ้า
เฮ้ย จะไปเล่นสไลเดอร์ก่อนได้ไหม
ได้ได้ไปก่อนเลย
โอเคพอเล่นสไลเดอร์ก่อนนะครับ
โอเคพ่อไปตามสบายเลย
เล่นสไลเดอร์ก่อนนะครับ
ตามสบายเลยแต่ตอน
เว้ย มันน่าจมงั้น
เอ้ยพ่อเราด้วยเราด้วย
เล่นรอบเล่นรอบสนุกสนุกสนุก
เล่นด้วยเล่นด้วย
ไปไหนกันอยู่ไหนครับ
เดี๋ยวสไลเดอร์ดูนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไหนไหนโอเคเอาดูก่อน
หนึ่งสองสาม
โอ้ยโอ้ยหัวกระแทกน้ำปะเนี่ย
เอือ
มาขอรอบนึงขอเล่นสไลเดอร์อีกรอบนึง
อะไร เป็นไง skin เท่ไหม
เออเล่นด้วยเล่นด้วยขอเล่นรอบนึง
skin ผู้หญิงแต่ความจริงเป็นผู้ชาย
เอาให้ตกบันได
ที่ขอแซงขอแซงก่อนละนะ
อีกรอบอีกรอบ อีกรอบ
แค่นี้ก็ขึ้นบันไดอีกอย่าง
เฮ้ยทำไมคนไปไหนหมดเนี่ยมันมันเงียบจังเลย
อ๋อก็ตอนนี้ตอนคืนเนี่ยเขากลับบ้านหมดแล้ว
มันมีแต่เราสองคนเล่นกันอยู่เนี่ย
BROOKHAVEN มาสร้างบ้านได้ด้วยลืมบอก
เว้
เย้
ย
หน้าทิม
โอ้ ยสนุกดี มาเดินเล่นดีกว่า
พ่อ
ไปดีครับ
ไปร้านหมูกระทะกันเถอะ
ไหนครับไปไง
หนูก็เอ้ยพ่อดูดินี่ พ่อดูนี่ดิไม่ดูที่สระว่ายน้ำก่อนจริงไหม
ไหนเล่นอะไรครับ
นี่
เฮ้ยพ่อกระโดดน้ำดีกว่า
เอาด้วย
เฮ้ยนี่มันว่ะเฮ้ยมันสูงไงเฮ้ยมันสูงอย่างนี้ ว้า
กระโดดเลย
จุ๋ย
เข้าตึกอัน
เฮ้ยมันมันเฮ้ยมันเลย
เอ้ยเป็นไง
เอาไปเล่นอย่างอื่นดีกว่า
เอาเดียวขอกระโดดแป๊บเดียวพ่อพ่อดูหนูกระโดดดิ
ไหนว้ายไปไหนเนี่ย
ทะลุหน้าจอเลย
<laughs> สูงเกินไปแล้วเนี่ย
อ่ะแอบเป็นไง
เอา เอาไปไปเที่ยวอื่นดีกว่า
เฮ้ยสถานี เอ้ยแป๊บเดียวพ่อ
อันนี้อะไรธนาคาร
รับแป๊บ
อันนี้คืออะไรชื่อเมืองบรูคเฮเว่นเหรอ
สนใจ พ่อสนใจขี่นี่ไปไหมพ่อ
เอาไปด้วยสิ เอาเฮ้ย ไหนอะ
พ่อเราเป็นคนขับพ่อ
โอเคไป
พ่อทำอีมา
เอาไปเลย
อันนี้คือ
ขี่รถกอล์ฟไปไหนเนี่ย
อ๋อช่างเถอะนะ เรากำลังหาเอ้ยเอาคาเอาร้านคาเฟ่ไหม มีคาเฟ่ด้วย
ไหนไป ไปเรื่อยๆก่อนขับไปทั่วทั่วเมืองดูมันมีอะไรบ้าง
มีนี่ BROOKHAVEN School
เอ้ยมันไม่มีคนเลยอ่ะ
ก็เขากลับบ้านกันแล้วไง อืม เอ้ย
อ่าไหนไปเที่ยวดูซิ อ่ะไปขึ้นเนินไปเลย
เอ้ย
เที่ยวไหนกันดีครับ
เอ้ยสร้างบ้านจะดีไหมนี่นี่
เอาไม่ เอาไม่เอาอ่ะ
มีเงินให้ด้วย เอ้ยพ่อ
ไม่เอาไม่สร้าง
หนูจะเลือกแบบว่า
ไหนคือสร้างบ้านเหรอ
อ๋อ เรากำลังสร้างบ้านอยู่พ่อดู
นี่เหรอบ้านหนูเหรอ
พ่อ ใช่บ้านหนูเอง
เฮ้ยสร้างเมื่อไหร่
สร้างก็พ่อกดก็พ่อกดไปที่ตัวพ่อดิ พ่อพ่อก็กดที่ที่มันเป็นที่ว่างใช่ข้างหลังพ่อไง
โอเคอ่ะ
ข้างหลังพ่อปุ๊บ
โอเคเอาพ่อสร้าง
พ่อก็ต้องกดกดที่สิบเอ็ดนี่แล้วพ่อก็เลือกแบบบ้านได้เลย
เอากด อ๋อโอเคพ่อสร้างแบบนี้ปั๊บ
โอเค
โอเคแล้วไงต่อครับ
แล้วพ่อกด ปุ๊บ
โอ้บ้านสร้างเลยโอ้โห
ของพ่อเอ้ยของพ่อสร้างเสร็จแล้ว
โอ้โหสร้างไวมากโอ้โห
เป็นไง ของหนูแบบ skill
โอ้โหสไตล์ modern เลย
modern
บ้านสวยมากโอ้โห
ของหนูแบบเฮ้ยมีบันไดลิงด้วยสุดยอด
โอ้โห
โอ้ย เท
บ้าน่น้องแกลนเท่กว่าอีกอ่ะเฮ้ยขึ้นไปบนบ้านแล้วเหรอ เดี๋ยวพ่อเข้าไปในบ้านของพ่อด้วยดีกว่า
ใช่ เอ้ยพ่อของหนูมีของหนูมีจุดเทสด้วย
เอาไหนเข้าบ้านไม่ได้อ่ะ
พ่อก็ต้องเอ๊ะเมื่อกี้ พ่อ
อ๋อโอ้โหนี่บ้านเราเหรอเนี่ย
ใช่
โอ้โหนี่ห้องครัว ไอแลนด์ทำอาหาร อืม
เป็นไง
เอาเฮ้ยปีนตู้ได้ด้วย เอานั่งดูทีวีดีกว่าโอ้มี อันนี้คือวิวชั้นสองมีอะไรบ้างครับ โอ้อันนี้อะไรครับปุ่มอะไรครับเนี่ย ปุ่มอะไรครับเนี่ย
เออไม่เอา
อ๋อปิดไฟเปิดไฟโอเค
ตอนนี้ของอันนี้ประตูหนูเอ้ยประตูหนูอย่างที่
สวิตช์ไฟ
เอ้ยเอ้ยนี่พ่อดูบ้านหนูดิสไตล์แบบพ่อดิพ่อดูบ้าน
อ๋อนี่ห้องนอนโอ
พ่อดูประตู้พ่อห้องดูประตูบ้านหนูซะก่อน
นั่งพักก่อน เดี๋ยวก่อนห้องของพ่อก่อน
เอ้ย
คนดูเขาไม่เห็นเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวนี้สิ
เดี๋ยวก่อนคุณพ่อก่อน
ฮ่า ฮ่า
อ๋อห้องน้ำโอเค
นี่หนูหนูขี้อยู่ เกมนี้ อาบน้ำดีกว่า
เอาลงไปข้างล่างดีกว่านะ
พ่อหนูหนูอาบน้ำอยู่พ่อ
เออเออ
มา
ไม่เอาคนดูเขาไม่เห็นลูกคนดูก็ดูเห็นของพ่ออย่างเดียว
โอเคพ่อและ
อ่ะหนูหนูหนูมาเข้ามาบ้านพ่อบ้างสิ
ฉี่ด้วย
เอาเข้ามาสิ
แป๊บเดียวขอนอน
อันนี้พ่อไปเข้าบ้านหนูดีกว่านะ
ขอนอนก่อน
เอาพ่อบ้านหนูดีกว่าออกไม่ได้อ่ะ เอาเฮ้ออกทางไหนเฮ้
พ่อก็พ่อก็บอกไปก็พ่อไปที่ประตูไงแต่พ่อ
เนี่ยประตูอ่ะอ๋อนี่ประตูบ้านนี่ไงประตูบ้าน
ไม่ใช่ มันประตูเข้าห้องประตูจากบ้านอยู่ทางนี้ปื๊ด ตรงไป
ไหนครับ
หลังบ้านนะหลังบ้าน
เอาออกนอกบ้านเจอประตูออกแล้วนี่ไงสีแดงๆเนี่ย เออ อ่ะเดี๋ยวไปเที่ยวบ้านหนูดีกว่าเข้าทางไหนครับ
ก็เข้าก็เข้าทางนั้นเลย พ่ออย่าเข้าบันไดลิงนะพ่อ มันต้องตรงนี้ใช่แบบนั้นแหละ
อ๋อโอเคครับเจอกันแล้วเฮ้ย
สวัสดี
โอ้บ้านหรูเหมือนกันนะครับเนี่ย
ของหนูอ่ะ พ่อ ขึ้นมาบนบันไดเร็วหนูมีเซอร์ไพรส์
ไหน
อู้พ่อขึ้นบนบันได
ออกมาทำไมวะเนี่ยอ๋อนี่บันไดนี่เหรอ
ไม่ใช่ พ่อเข้าในบ้านก่อนมันมีบันไดลิงที่บ้านไม่มีบันไดลิงในบ้านพ่อหนูจะให้ดูเลย
ไหนครับ ไหนครับ
พ่อมันมีบันไดลิงในบ้าน
ครับ อ่าเข้าไปครับเข้าไป ไหนอันนี้เหรอบันไดนี่เหรอ
ใช่
อ่าไหนไปดูซิมีอะไร
พ่อขึ้นพ่อขึ้นไปเรื่อยๆพ่อ
เฮ้ย
ไม่พ่ออย่าตกพ่อพ่อตกไม่พ่อต้องกดถอยหลังไปถอยหลังแบบนี้ปึ๊บ
เปิ๊บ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 
พ่อกดตรงเรื่อยๆกดตรงเรื่อยๆได้ดูสิ่งที่อยู่ข้างหลังพ่อ
โอ้โห มีที่จอดเฮลิคอปเตอร์ด้วย
ใช่แล้วล่ะพ่อเดี๋ยวดูเดี๋ยวทำให้ดู
บ้านหรูมาก
พ่อเฮลิคอปเตอร์เดี๋ยวหนู
บ้านหรูมาก
พ่อเดี๋ยวขี่เฮลิคอปเตอร์
นี่ถ้าเราโดดลงจากชั้นสองนี้ได้ไหม
อืมได้ได้มาดูเร็ว
ขาหักปะ
ดูนี่นะดูนี่นะดูนี่นะ
เอาไหนไหนไหน
จิ้วกระโดดลงมาแล้ว
เอาเฮ้ยรอด้วย
ไม่ตาย
โอ้ย
ไม่ตายไม่ตาย
อย่าไปเลียนแบบแล้วกระโดดจากชั้นสองนี้ชีวิตจริง
โอเคพ่อมันดูชั้นใต้
เลี่ยงได้แล้วเนี่ย
พ่อมาดูมาดูช่องใต้ดินแล้วพ่อ
ไม่เอาแล้วไปวิ่งที่อื่นดีกว่า
เอาดิเฮ้ย
ไม่มีใครเลยเล่นอะไรไม่ได้เลยอ่ะไม่เจอใครเลย
มาดูดิดูดิมันมีปืน
เออไปยิงใครไม่เห็นมีใครสักคนเลย
ใช่
โอเค
ดูดิดูลงมาใน backroom บ้านเรามี backroom ด้วย พ่อบ้านหนูมี backroom
อืม
อย่างฮาเลยอ่ะ มันมี backroom แถมด้วยเหรอเนี่ย
คาง อะไรคือคาง
อ๋อคาสิโน หลอกเล่น
คางซิโนอะไร
ร้านค้า
เหมือนเซเว่น
เซเว่นเซเว่นมันคือเซเว่นพ่อมันคือเซเว่น
ออกดีกว่าไม่เห็นมีอะไรขายเลย เอาเฮ้ยเจอคนแล้ว
เอาตอนเช้าเกิดเมื่อไหร่เนี่ย
อ๋อเช้าแล้วเหรอ โอ้ยมันยังไม่ได้นอนเลยไอ้นี่ใครเนี่ย
ใครก็ไม่รู้แต่
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูขับรถจิ๊บไปรับแล้วกันนะ
เอาฝนตกแล้วครับโอ้ยหาที่หลบฝนก่อน เฮ้ยรถนี้ใครขี่รถนี้มาด้วย
หนูว่าหนูสปาวรถใหม่ดีไหมเนี่ย
ขอหลบฝนตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ย โอเคฝนหยุดละ ไหนอยู่ไหนครับ
ของหนูของหนูคือ
โอ้ยมาร้านทำผมก่อนดีกว่า
หนูอยู่แถวบ้านพ่ออยู่แถวบ้าน
เอา แม่ค้ามึงอยู่ไหนเนี่ย
ไม่มีแม่ค้าแบบอ้าวช่วยด้วยรถคว่ำ ถนนมันลื่น
อืม
อ๋อดูช่วยด้วย
แล้วหนูอยู่ไหนครับเนี่ยพ่อไม่เห็นเลย
ช่วยด้วยรถคว่ำเวียนรถเฮ้ย
โอ้ยฝนตกแล้วโอ้ย
รถนี้น่าสนดีนี่มาแล้วจ้า
เฮ้ยคนออกมาเดินเต็มเลยเขาทำอะไรกันครับเดี๋ยวไปดูสิ
พ่อ
มีตำรวจด้วย
พ่อ ขับรถมาแล้ว
นี่นี่เอ้ามีโจรอ่ะ
พ่อ มาแล้วอยู่ไหนกันเอ่ย อยู่แถวร้านไอศกรีมเดี๋ยวขับไปรับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขี่รถไปรับนะ
ตอนนี้อยู่อยู่ที่โรงพยาบาล
ที่โรงพยาบาล
เข้ามาก่อนดิ
โรงพยาบาล ขับมาอย่างนี้
วิ่งกันจ้าละวันเลยมันเกิดอะไรขึ้น
นี่ไงเจอทางละเจอทางละ
ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น
เจอทางละ
ไหนครับอ่ะโอเคมาเจอที่คาง
ครับนี่ไง
ไหนคางเอา ร้านคาง อ๋อนู่นไงเจอแล้วร้านคาง
แล้วพ่อกลับมารับรักเป็นไงเท่
ไหนอยู่ไหนครับ
เท่ไหม
นี่เหรอขี่ม้ามานี่เหรอเฮ้ย
เอ้ย
<laughs> มายังไงเนี่ย เฮ้ย
เอาเป็นไงเดี๋ยวเปลี่ยนรถให้พ่อ
เอาขี่ด้วย ขี่ม้าด้วยได้ไหมสองคนขี่ได้ไหม
ไม่มีขี่ได้คนเดียว
เอาเฮ้ยตำรวจยิงเรา
หลอกเล่นนะ
เนี่ยมันยิงเราทำไม
คนนี้ไม่ใช่ตำรวจ
แล้วคือใคร
หลอกเล่น
แล้วเรายิงมันได้ไหมเอ้าเข้าไปในรถโจรแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
<laughs>
เอาไปไหนกันเนี่ย
โอ้ตำรวจก็อะไรก็ไม่รู้
เอา
จะ
เอา ไปไหนกันเนี่ยโดดลงดีกว่ามุอะไร
อ๋อ เออพ่อดู
เอาเฮ้ยรถใครรถแกเหรอครับ
นะพ่อ ใช่นี่คือรถ
เอาขึ้นด้วยดิ
ของหนูเอง
เอาไหน
ไหนพ่อ
ทำไมนั่งไม่ได้ครับอ๋อโอเคไป
เอ้ยพ่อ
เฮ้ย <laughs> ยังไม่นั่งเลยโอเคนั่งแล้วไป let's go
เดี๋ยวนะ
โอเค
เอ้ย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 ขับไม่ได้ what the
เอา เฮ้ย
เอารถน้ำมันหมด
เอาเฮ้ยไป
น้ำมัน พ่อขับ
เอาเนี่ยไปดิ
พ่อขับเลยพ่อขับเลยหนูนั่งละ
แล้วพ่อขับไงครับ อ๋อนี่พ่อคนขับเหรอครับโอเคไปเที่ยวกัน
ไอ้ที่ไหนดีอะ
ไปสนามบินดีกว่า มีป้ายสนามบินทางนู้น
ขึ้นสะพานดีไหม
ขึ้นสะพานดีกว่า ไอ้ในบ้านเราใช่ไหม มาทำไมเนี่ย
อันนี้เราไม่รู้ว่าบ้านเราตรงไหนนะเนี่ย
นี่ไง
ไอ้นั่นบ้านเราไง
อืม
บ้านเราสองคน พ่อบ้านเท่ไหมบ้านหนู
เท่ดีครับ
เท่โคตรเลย แต่ของพ่อมีลงรถ
รีบ
เฮ้ยพ่อ พ่อมันดูสับเวย์เร็วมันมีสับเวย์อ่ะพ่อ
ขับเว
พ่อเลยสับเวย์มา ข้างหลังพ่อมีสับเวย์
ไหน ไหน
นี่นี่สับเวย์สับเวย์
ลงข้างล่างได้เหรอ
ใช่
โอเคลงไปดูสิ
เอ้ย รถไฟไม่ว่างอ่ะทำไงดี รถไฟ เอ้ยพ่อเร็ว
อ๋อขึ้นรถไฟแล้วโอเค
รถไฟ
เอารถไฟไปแล้วเย้
เย้
ไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เย้
เขาพาเราไปไหนครับเนี่ย
เราไม่รู้เอ้ยพ่อ
เนี่ยไปที่เมืองไหนวะ
เอ้ยพ่อ พ่อ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
พ่อ ก็ปิดดิ
ยังไม่ปิด เฮ้ยเจอใครแล้วไหนกันอยู่ไหนครับ
อ๋อมันอยู่ขบวนหลัง
เอาแล้วเดินไปไหนครับ ใครเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
มองหน้าเราด้วย
เออ
เฮ้ยมันคือใครวะ อ้าวเฮ้ยไปไหนแล้วผีหลอก
เขาออกจากแมป ก็ออกมาก่อนว่าออกมาก่อน
เออ ออกยังไง
ปึ๊บ
โอเคไป แล้วแกอยู่ไหนครับเนี่ย
อ้ออยู่คนละสถาน
อ้าวแล้วอยู่คนละสถานีกัน
อยู่คนละสถานี
เออจะเจอกันไหมเนี่ย
เจอกันดิไปดิ
เอาโอเคงั้นเราไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวขึ้นไปบนบนก่อน
ไปกันที่บ้านนะ
คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ
บ๊ายบาย
เฮ้ยเดี๋ยวไปขึ้นรถกระต่ายก่อนเฮ้ยรถอะไรเนี่ยไปด้วยได้ไหม อ้าว เออเออไปด้วยดิ
ดูไว้ดีเนี่ย
เฮ้ยถอยมารับเราแล้ว
บินบิน
ไปด้วย
พอได้ขี่
ไป
อือ
คือใครครับเนี่ยน้องกระต่ายคนนี้
ซิ่งซิ่งซิ่ง
โอเคงั้น
เออซิ่ง
แบบนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ
เออบ๊ายบาย
ไว้เจอกันแบบหน้านะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายลงเอ๊ะอย่าเพิ่งออกได้ไหม